ช่วงรักเลือกได้
รักเลือกได้สัปดาห์นี้มาฟังคำถามรักวัยทีนกันที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มาที่นี่ที่ไรนะครับไม่เคยผิดหวังกับคำถามรักเด็ดๆส่วนคำถามเรื่องเซ็กก็ไม่ต้องห่วงครับแม่เรียกได้ว่าแซ่บแบบยกขบวนเลยครับไปชมกันเลย
เราสามารถตีลังกามีเพศสัมพันธ์ จะหักไหมครับ
เวลาแฟนเป็นประจำเดือนแล้วอารมณ์แปรปรวนเราควรวางตัวยังไงครับผม
โอเคครับโอ้ใครอารมณ์แปรปรวนบ้างเวลามีประจำเดือนยกมือหน่อยสิคะอยากดู เห็นไหมครับน้อง เห็นไหมครับยกมือให้เขาดูอีกทีหนึ่งลูกไม่ต้องไปกลัวมัน ตกลงเห็นไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ ผมถามน้องไม่ได้รับระล่วงตอนนี้คุณแม่ใกล้วัยทองหรือยัง คุณแม่อารมณ์แปรปรวนไหม น้องๆเห็นไหมครับ ว่าทำไมมันแปรปรวนได้ตั้งแต่วัยสาวจนถึงแปรปรวนไว้จะต้องทั้งวัยทองนึกออกไหมครับผมจะเล่าให้ฟังอีตอนที่ผมมีแฟนเนาะเอาแฟนเนาะแฟนนะเอาแฟนคนที่แต่งเป็นภรรยากันแล้วกันนะอย่าเอาคนอื่นเลยมันยุ่ง นะ ตอนช่วงจะมีประจำเดือนเธอก็โอ้อย่างที่เธอว่าเนาะผมก็รู้ตัวหลบหน้าไปนึกออกไหมครับเพราะว่าจำไว้เวลาตอนผู้หญิงจะใกล้มีประจำเดือนหลบหน้าให้ดีที่สุดไม่ว่าเขาพูดอะไรอย่าคิดแม้แต่จะเถียง คือไม่ใช่ว่าให้เถียงนะอย่าคิดแม้แต่จะเถียงอาการนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า PMS เดี๋ยวไปเปิด search เน็ตอ่านนะเรียกว่ากลุ่มอาการก่อนมีประจำเดือนมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันเกิดขึ้นเพราะว่าช่วงก่อนจะมีประจำเดือนมันเกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศหญิงมี2ตัวคือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนึกออกไหมฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือฮอร์โมนที่ทำให้เป็นผู้หญิงปรี๊ดแตกง่ายใหญ่คนว่าที่มึงดูแล้วได้นางร้ายหลายนะก็เรียกว่าเอสโตรเจนส่วนถ้าเกิดว่าฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนก็ทำให้เป็นคนที่น่ารักนุ่มนวลเหมือนคุณแม่พูดอะไรเพราะๆงั้นผู้หญิงนี่ก็จะมีฮอร์โมน2ตัวเนี่ยมันสมดุลอยู่ตลอดนะยกเว้นช่วงก่อนจะมีประจำเดือนสัก 2-3 วัน ฮอร์โมนทั้งสองตัวตกทั้งคู่ นะครับแต่อีตัวที่สองมันตกมากกว่าตัวแรกมันไม่ค่อยตกมันก็เลยเสียสมดุลอีตัวแรกเลยปี๊ดแตกง่ายเข้าใจนะลูกนะเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเกิดจากฮอร์โมนตามธรรมชาติไม่สมดุลทีนี้สำหรับน้องๆผมดูแล้วเราหน้าตาดีๆทั้งนั้นนะเราต้องบอกแฟนว่าอีตอนนั้นที่เราเกิดอาการดาริงสุดที่รักแม่จะให้เล่นละครเหลือเกินไปหน่อย สุดที่รักตัวรักฉันใช่ไหมใช่สิทำไมผมไม่รักคุณจะรักใครตัวรักฉันตัวก็รู้ว่าฉันเนี่ยเดือนนึงนะมีเวลาเพี้ยนๆอยู่สักช่วงหนึ่งช่วงนี้ก็หลบหน้าหลบตาเข้าใจนะบางทีเราก็เปลี่ยนจากนางฟ้ากลายเป็นนางมารร้ายนะตัวเองแต่ยังรักตัวเองนะตัวเองหลบๆไปนะตอนนั้นนะ และถ้าตัวเองยังรักเราต่อไปแต่งงานกับเราต่อไปเรามีลูกด้วยกันเราแต่งงานด้วยกันตอนฉันวัยทอง จำดีๆนะตอนช่วงวัยสาวๆฉันเพี้ยนเดือนละหน แต่ตอนฉันวัยทองฉันเพี้ยนวันละหลายหนนะจ๊ะ และถ้าตัวเองรักต่อไปลูกสาวเราก็จะโตขึ้นเป็นสาวตอนลูกสาวเราโตขึ้นเป็นสาว ลูกสาวก็จะต้องเกิดอาการเพี้ยนประจำเดือนเหมือนเดิมแต่ตอนมันเพี้ยนประจำเดือนตอนมันไม่มีแฟนมันก็จะวีนพ่อนะจ๊ะ แต่ตอนมันมีแฟนมันก็ยังวีนพ่ออยู่นั่นแหละทีนี้สำหรับผู้หญิงเธอออกกำลังกายสิจ๊ะ ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันใครชอบชกมวยก็ชกมวยใครชอบพิลาทิสก็พิลาทิสคือทำอะไรก็ได้ให้เธอสบายใจมันก็จะผ่านไปออกกำลังกายมันก็ทำให้ผ่านไปเข้าใจไหมจ๊ะ ใครเป็นมากก็ต้องไปหาหมอหมอจะทำไงหมอให้กินยาคุม กินยาคุมแล้วเป็นยังไงทุกคนก็ต้องรู้ว่ายาคุมกำเนิดเนี่ยปริมาณฮอร์โมนแต่ละเม็ดเนี่ยมันเลี่ยงๆๆๆๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอารมณ์มันก็ไม่ค่อยพุ่งพล่านใช่ไหมแต่ตอนตกไข่พอถึงตอนไข่เริ่มโตเฮ้อฮอร์โมนผู้หญิงขึ้นเลยเว้ยอารมณ์ปี๊ดปี๊ดละอีกตัวมาเริ่มสงบลงใกล้ๆมาหายไปอารมณ์ปี๊ดอีกแตกอีกแล้วเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยมันก็จึงเป็นรอบเดือนเข้าใจไหมจ๊ะรอบเดือนเขาชื่อคำนี้ตกลงเข้าใจแล้วนะผู้หญิงทุกคนเข้าใจแล้วนะ
เราสามารถตีลังกามีเพศสัมพันธ์ แล้วอวัยวะเพศจะหักไหมครับอาจารย์
แหมไม่ได้คำถามอย่างนี้เลย ต่อ
แล้วอวัยวะเพศจะหักไหมครับ
โอเค โอเคครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องถามก่อนว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดคำถามนี้มันเป็นอย่างไร ไม่คำถามวิชาการอยากรู้หรือว่าเผื่อผมจะทำได้
อยากรู้เฉยๆครับ
อยากรู้เฉยๆนะคืองี้ครับน้องๆครับไม่เป็นไรขอบคุณนั่งได้แล้ว นะไอ้คือเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนเรื่องการเขาเรียกว่ากินอาหารหรือเรื่องการไปทำอะไรที่สนุกสนาน adventurous อะไรต่างๆเนี่ยมันย่อมไม่อยากทำแบบเดิมใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับถ้าเกิดทำอีแบบเดิมๆก็นอนเฉยๆเพื่อนเขาบอกอะเนาะเพราะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนท่วงท่าอะไรๆต่างๆจำไว้ รูปมันมีอยู่แล้วเรื่องพวกเธอฉันไม่ต้องไปเปิดหาแล้วเธอ search เป็นอยู่แล้วอีกกี่ร้อยท่านะ คืออะไรต่างๆพวกนั้นอะปลอดภัยแต่ที่คิดเองหกหัวตีลังกาถามว่าทำได้ไหมลูก ทำได้กรณีเฉพาะกิจคงต้องฝึกกันอีกนานนะ คงฝึกกันอีกนานนะ เพราะถ้าเกิดฝึกอีกนานแล้วก็ต้องมีคู่ที่จะซ้อมด้วยเขาไปด้วยกันได้เช่นเธอหัวอกตีลังกาไปด้วยกันมันก็ไปด้วยกันใช่ไหมแล้วถ้าตีลังกาเธอหักข้างนี้เขาหักข้างนี้มึงหักแน่ เวลาเราดูหนังโป๊นะคะเขาเป็นการแสดงนะไม่ได้ทำอย่างนั้นต่อเนื่องหรอกนะอย่าไปเชื่อนะไอ้ที่มีกันที5 คน 10 คนตายซะก่อน <laughs> นะครับมันเป็นคัดมันเป็นการแสดง ความสามารถเฉพาะตัวไม่จำเป็นจะเลียนแบบนะต่อเถอะ
คบกับแฟนมาเกือบปีแล้วค่ะแต่ว่าคือก็เหมือนเขายังแบบไม่ลืมแฟนเก่ายังเพ้อในเฟซบุ๊กถึงแฟนเก่าอย่างเงี้ย
เขาเพ้อใน Facebook หรือเขาละเมอ
เขาเพ้อค่ะ
เขาเพ้อยังไงใน Facebook อ่ะ
คือแบบ
เขาเขียนถึงแฟนเก่าเขาใน Facebook
ใช่เขาก็โพสต์ในเฟซบุ๊กว่าแบบเออถ้านับจนถึงวันเนี้ยมันก็หลายปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค หลายปีแล้ว
ใช่
เอาแล้วยังไง
คือแบบหนูควรจะทำยังไงคือแบบจะควรเลิกหรือจะควรคบต่อ
เอางี้ก่อนก็สำหรับหนูเนี่ยหนูลองนั่งมองว่าไอ้แบบนั้นน่ะมันน่ารำคาญหรือมันทำให้เกิดอารมณ์เสีย เอาแบบระดับไหนน่ารำคาญอารมณ์เสีย
คือ อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียทำไมอารมณ์เสีย
คือก็แบบ
เพราะมีความรู้สึกว่าทำไมเธอไม่เปลี่ยนมันชอบฉันสักทีใช่ไหม
ใช่ก็ถ้ารักกันมากแล้วจะมาคบทำไม
เขาก็รักกันบ้างแต่เขาเลิกแล้วเขาก็อยู่กับหนูนี่แหละมนุษย์ทุกคนนะพวกเธอฝังใจกับครั้งแรกในชีวิตไหมทุกอย่างนะไม่ใช่เรื่องนี้นะทุกคนเนี่ยมักจะยึดติดอยู่กับความประทับใจแรกๆในชีวิตไม่ว่าความประทับใจนั้นจะดีหรือร้ายใช่ไหมครับแล้วเก็บมาฝันเก็บมาพูดเก็บมาเพ้อถ้าสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะไม่พูดให้เธอได้ยินแต่เดี๋ยวนี้มันดันมี Facebook ไอ้ Facebook เนี่ยทำให้รักแหลกรานกันไปเยอะแล้ว นะเธอเคยสังเกตไหมใน Facebook เนี่ยมันไม่ค่อยมีโพสต์หวานแหววนะหนูว่าไหม มีไหมครับ น้อยกว่าเนอะ มีแต่บอกอกหักแล้วอยากมีแฟนใหม่แล้วเหงาเศร้าสร้อยโพสต์ไปหาพระแสงอะไรจำไว้ อย่าลืม โซเชียลมีเดียมีเอาไว้สร้างภาพ ภาพที่สร้างนั้นจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตถูกต้องไหม ภาพไม่ดีไม่ต้องลงไป ลงแต่ภาพดีๆส่วนเขาจะลงเรื่องของเขาส่วนเธอจะเลิกเธอก็ต้องตัดสินใจไม่ใช่ว่าไอ้เรื่องแค่เพ้อบ้าเพ้อบอมจะเพ้อได้สักกี่สิบปีเดี๋ยวมันก็เลิกเองแหละเชื่อผมเถอะ นี่นั่นคำตอบสุดท้ายก่อนนะเดี๋ยวจะแปลต่อ ไอ้เรื่องคนเพ้อถึงแฟนเก่าดีนะอย่าไปเอามาเป็นนิยายจำไว้ลูกๆนะไอ้คนเพ้อบ้าเดี๋ยวมันก็เลิกบ้าเองแหละแต่แต่ละคนบางคนกว่าจะเลิกบ้ามันใช้เวลาหน่อยส่วนเรา ทำไมเราต้องไปเปรียบกับแฟนเก่าเขาล่ะเราก็คือเราแฟนเก่าก็แฟนเก่าเขาเขาอยากเพ้อก็เพ้อไปแต่เขาต้องดีกับเรานะเอาส่วนที่เราเป็นเราส่วนอะไรไม่เกี่ยวกับเราก็ไม่ใช่ของเราแบบนี้เธอจะได้สบายไม่ต้องสนใจเขาหรอกแต่ก็ต้องรักเขานะ ไม่รักเลิกกัน
รักคืออะไร